เอมี่เคลียร์แล้วน้องต่อเต่า เป็นประเด็นที่ใครหลายคนให้ความสนใจหลังจากที่เอมี่กลิ่นประทุมได้ควงสามีซีศิวัฒน์ไปออกรายการเจ๊คิ้มกินรอบวงและมีการพูดถึงน้องต่อเต่าได้ทำเอาใครหลายคนพุ่งเป้าไปที่คนในวงการบันเทิงหลายคนและมีคนที่ถูกลงความเห็นว่าน่าจะใช่งานนี้ก็ได้เวลาเคลียร์ประเด็นร้อนนี้ทันทีโดยสาวเอมี่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าคือในรายการมันเล่าเรื่องราวว่ามันเคยมีเหตุการณ์ก่อนที่จะแต่งงานประมาณวีคหนึ่งพี่ซีก็เหมือนกับเพื่อนเขากลุ่มหาดใหญ่ก็มีการคุยกันไปมาแล้วเอมี่ก็ไปอ่านและมันก็มีการนัดกันว่าจะไปหาหญิงคนนี้ที่หาดใหญ่ซึ่งมันก็คือเหมือนไปเที่ยวกันมันเขียนชื่อผู้หญิงคนนั้นในไลน์กรุ๊ปนั้นแล้วเราก็เลยไม่อยากจะเอ่ยถึงน้องคนนั้นเราก็เลยบอกว่าน้องต่อเต่าอะไรอย่างนี้และมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เจ๊มอยเอาไปลงว่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมันมีการพาดพิงกันหลายคนเอมี่จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอยากจะพาดพิงใครไม่ได้หมายถึงคนไหนที่พูดถึงที่พูดถึงเป็นอีกหนึ่งคนเป็นนอกวงการไม่มีตัวตนยังไม่เกิดเรื่องราวอะไรด้วยซ้ำแต่ว่าในรายการเราเมาด้วยความที่เรื่องมันเกิดมาเป็นสิบปีแล้วแล้วเราก็เมาด้วยความที่มันโน่นนั่นนี่หลายคนก็คิดว่าเอมี่ยังโกรธอยู่เลยแต่ว่าพอพูดในรายการแล้วซีมันแย่งหนูก็เลยโกรธที่มันแย่งพูดอะไรอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องราวในอดีตที่มันผ่านกันมาสรุปว่ามันไม่เกี่ยวกับคนที่ไปคอมเมนต์ทั้งหมดทุกวันนี้ทุกคนก็มีความสุขกันดีทุกฝ่ายค่ะ